วันนี้จะพาเพื่อนๆมาหมักไก่ย่างไว้ทานกันนะครับ เมนูนี้ลูกค้าไม่ได้ขอมา แต่คุณแม่บ้านอยากทานครับ จัดไปสองกิโล ในส่วนของวิธีทำและวัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย สำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นในส่วนของสะโพกไก่นะครับ น้ำหนักสองกิโล ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบส่วนนี้ก็สามารถใช้ส่วนอื่นได้นะครับ อย่างเช่นอก หรือว่าจะเป็นปีกไก่ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะใช้มีดคมๆเลาะตรงซอกกระดูกหน่อยเพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนะครับ เพื่อนๆทำตามผมได้เลย หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ
ไม่เป็นไร ถ้าพันสี่ห้าสิบอ่ะพอดีเลย เออ อย่าให้อย่าให้
หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็จะพักไว้สักสิบนาทีนะครับ เพื่อให้สะเด็ดน้ำ ในระหว่างนี้เราไปเตรียมเครื่องหมักไก่กันได้เลย อันดับแรกตะไคร้ห้าต้นซอยบางๆครับ ใส่ลงไปในครกได้เลย อันดับที่สองพริกไทยเม็ดหนึ่งซองห้าบาทครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นก็โขลกทั้งสองอย่างรวมกันจนละเอียดเลยนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มทำน้ำหมักกันได้เลย อันดับแรกน้ำตาลปี๊บอย่างดีเลยครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตามมาด้วยตะไคร้และพริกไทยเม็ดที่เราตำไว้ครับ แล้วก็ตามมาด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวสองช้อนหัวโตครับ ใส่ลงไปได้เลย ตามมาด้วยน้ำปลาดีหนึ่งช้อนหัวโต ซอสหอยนางรมสองช้อนหัวโตครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ซอสพริกยี่ห้อใดก็ได้ครับสองช้อนหัวโต ใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำมันงาอย่างดีครับสองช้อนหัวโตครับใส่ลงไปได้เลยครับหลังจากนั้นเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันคนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายเข้ากันดีแล้วเราค่อยมาเริ่มหมักกันสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากเปิดร้านอาหารตามสั่งหรือว่าอยากจะทำอาหารทานเองที่บ้าน ถ้าเพื่อนๆอยากให้ครัวเตยหอมแนะนำด้านใดคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับครัวเตยหอมพร้อมให้คำแนะนำทุกท่านและถ้าเพื่อนๆอยากจะแนะนำครัวเตยหอมเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครัวเตยหอมน้อมรับทุกคำติชม
ไม่เคย เหรอ เหรอ
เพื่อนำไปปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงและก็แก้ไขให้ดียิ่งขึ้นเราไปดูน้ำหมักไก่ของเรากันต่อได้เลยครับหลังจากที่น้ำตาลปี๊บของเราละลายเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มหมักไก่ของเรากันได้เลยให้เพื่อนๆหาภาชนะขนาดใหญ่มานะครับแล้วก็เทไก่ของเราลงไปได้เลยแล้วก็ตามด้วยน้ำหมักไก่ที่เราทำไว้หลังจากนั้นก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันใช้เวลาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเก็บใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้หลังจากนั้นก็นำไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาสักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรือถ้าจะให้ดีก็แช่ข้ามคืนไปเลยครับ สำหรับวิธีการย่างนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ได้หลายวิธีครับทั้งย่างเตาถ่านก็ได้หรือว่าจะย่างหม้ออบลมร้อนก็ได้เช่นเดียวกันหม้อทอดไร้มันก็ใช้ได้ครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ